ZAAB TODAY
สีสันโซเชียลนะครับมีคำถามมาถามน้องมิว
ค่ะ
ว่าคนอายุเท่าไหร่ถึงจะเริ่มมีอาการแบบปวดหลังอะ
อ่าทีมงานเราอะ ฟางอะ
ยังเด็กอยู่เลย
ฟางอายุเท่าไหร่ลูก23
23
เมื่อกี้บ่นปวดหลังแล้ว
จริงปะเนี่ยตายแล้ว
ไม่เพราะเราใช้ให้ยกโต๊ะยกเก้าอี้
เหรอตายแล้วไปบอกเขาทำไม
<laughs> นอกจากจะ
อย่าไปบอก
ทำสคริปต์ข่าวให้เราแล้วยังต้องยกอะไรต่างๆ
ยกเข้ายกออก
ใช่
เหรอ ไม่ได้นะฟัง23นี่ปวดหลังไม่ได้นะเพราะว่าท่านนี้ฮะ เป็นอาจารย์นะ
ค่ะ
อายุ73
โอ้
ห่างกัน50ปี แต่อาจารย์คนนี้ตีลังกา3ตลบ
ฮะ
อ้าวอ้าวอ้าวด่าว่าโม้ชมเลยไหมล่ะ
ค่ะ
เชิญฮะ
ฮะ
อืม อืม
เฮ้ยยากนะพี่ก๊อฟอันเนี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่า งงนี่คุณผู้ชม
ยากทุกท่ายากหมดเลย
งงสิ นี่ไม่ใช่ AI นะ ของจริงนะครับ นี่ฮะนักศึกษาถ่ายเอาไว้บอกอู้ อาจารย์เฟี้ยวเงาะมาก
แกเป็นนักกายกรรมอะไรปะคะ
ไม่ทราบ <laughs> อาจารย์สอนวิชาอะไรอ่ะ
เนี่ยอันเนี้ยท่าเนี้ยพี่ก๊อฟเนี่ยไอเนี่ยไอกระโดดลอดอย่างเงี้ย
แล้วตีกลับด้วยเดี๋ยวดูเนี่ยนี่อาจารย์ปั๊บ งงเลย งงเลย
งงจริง
งงจริงและงงว่าสอนวิชาอะไร
<laughs> ใช่
อยากทราบจริงๆทีมงานก็ไม่ทราบด้วย วิชาอะไรนะกายภาพเหรอถามจริง
เดี๋ยวก่อนมีวิชากาย
กายภาพบำบัดอย่างนี้เหรอ
ไม่ตอนเด็กๆเรามีวิชายืดหยุ่นมีไหมคะ
อ่ะมี
ให้ม้วนตัวให้อะไรอย่างเงี้ย หรือวิชายืดหยุ่นปะยังมีปะสมัยเนี้ย
ไม่รู้แต่กายภาพอย่างนี้ไม่น่าจะใช่ละ กายภาพไม่น่าใช่ละ นี่ฮะน้องนักศึกษาก็ถ่ายเอาไว้คนดูไปเป็นล้านเลยนะ แล้วก็มีคนไปถามบอกว่าอาจารย์ ช่วยบอกวิธีให้หายปวดหลังหน่อยหนูอายุ26ค่ะ <laughs> เหมือนถามแทนใจฟางอ่ะ
เออ
ดูสิอาจารย์ทำไมอ่ะ ยังไงอ่ะ อาจารย์ทำได้ยังไงอ่ะ เนี่ย ไม่ใช่ว่าตัดภาพกลับไปแล้วอาจารย์ไปนอนเป็นไข้อยู่ที่บ้านนะ <laughs>
อาจารย์บอกขอลานะไม่มาสอนสัก2 เดือน เจอกันใหม่อีก2 เดือนข้างหน้า
ด้วยความเคารพเลยอาจารย์เก่งสุดยอด
โอ้เก่งมาก
แข็งแรงเนี่ย73ใครจะเชื่อ
สุดยอดเลยคือเอาจริงเดี๋ยวนี้เวลาไปสอนนักเรียน
ครับ
นักศึกษาอาจารย์เองก็ต้องปรับตัว
คุณก็สอนอยู่นี่
สอนโอ้พี่ก๊อฟไม่ง่ายเลยนะคะเวลาเราไปสอนเด็กๆรุ่นใหม่อะอย่างมิ้วไปสอนก็จะเป็นวิชายากหน่อย
ครับ
สอนเหยื่อวิทยา victimology ความเป็นเหยื่ออย่างเงี้ยการตกเป็นเหยื่อพี่ก๊อฟแล้วเด็กเดี๋ยวนี้เขาจะช่างถามช่างสงสัย
โอ้โห โอ้โห ใช่ใช่
เราก็ต้องตอบคำถามของเด็กๆให้ได้
ต้องตอบให้ได้
ต้องตอบให้ได้อย่างบางทีไปสอนครั้งหน้ามิ้วจะไปตีลังกา แบบเมื่อกี้
ถูกต้อง แล้วเด็กๆจะไม่ถามอะไรมิวอีกเลย
จะไม่ได้ อาจารย์เองที่ตกเป็นเหยื่อ
เด็กๆบอกหนูจะไม่ยุ่งอะไรกับอาจารย์ละ
คุณครูคนนี้เขาก็มีวิธีสอนแปลกๆใหม่ๆ
ครับ ฮะ
ลองดูคุณครูคนนี้ค่ะ
ดีเจซันดอนนะครับ โยกไปโยกไป ลุกขึ้นมาเต้นกันได้นะครับจอย มีแฟนใส่หัวไม่มีผัวใส่เอวครับ ได้ข่าวว่าลายมือสวยเธอช่วยมาจดทะเบียนสมรสได้เปล่า ไม่อยากเป็นของขวัญน่ะ แต่อยากเป็นของเธอ ช่วงนี้ไม่ต้องการครับคนข้างกาย แค่ต้องการคนข้างเตียงครับ ไอ้ ถ้าอยากหนาวให้ไปญี่ปุ่นนะครับ ถ้าอยากได้กอดอุ่นๆให้มาที่พี่นะครับ บอกเลยพี่ไม่กลัวหรอกไวรัสอ่ะ
เอ็นดูเด็กๆ
กลัวน้องๆไม่รักมากกว่า
ไอ้เจ้านี่
บ้านผมว่าเป็นทางเดินลูกรังฮะ แต่สักวันจะเป็นทางเดินลูกเรา
เอาไป 2.5 ล้านวิว
เอ็นดู
มิวว่าเด็กๆอ่ะ ไม่เคยเห็นอย่างเงี้ย ดีเจอย่างเงี้ย
จริง
ที่เปิดเพลงแล้วหยุดไปด้วยแล้วพูดไปด้วยอ่ะมันยุคเรา
เอ็นดู ไม่อย่ามายุคเราอย่ามาเรียกเข้าไป
นึกถึงรถบัมป์อ่ะ
<laughs> ใช่
ใช่ป่ะ
สวนสนุกอ่ะ
สวนสนุกเวลาเล่นรถบัมป์อ่ะเขาก็จะพูดไปด้วยเปิดเพลงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ทันไหมฟังไม่ทันทีมงานเราไม่มีใครทัน
แต่เห็นคลิปเมื่อกี้เหมือนฟางตอนเด็กๆเหมือนกันนะ
ไอ้น้องนี่ใส่ฟันเหล็กใช่ไหม
ใช่ใช่น่ารักดี
คุณครูต้องมีอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยเนาะ
จะบอกน่ารักดี แล้วคิดดูดิอาจารย์จะลำบากขนาดไหนวันๆอ่ะ ต้องเข้าไปดู TikTok นะจะได้จำมาเล่นกับนักเรียนอ่ะ เอาไปงาน Thailand Top Vote กันดีกว่านะครับ เริ่มโหวตแล้ววันนี้ฮะกับ Thailand Top Vote 2025 ครับ ที่เปิดให้คนไทยทั้งประเทศมาร่วมโหวตเพื่อหาที่สุดแห่งปีทั้ง 8 สาขาครับ สาขาแรกฮะหมวด A นะครับ สาขาสุดยอดคนบันเทิงแห่งปีครับ A1 PP กฤษครับ A2 ออมกรณพัฒน์ A3 บุ๋มปนัดดา A4 เจนเย่เมจิกา และ A5 ยินวอนะฮะ หมวด B ครับ สาขาสุดยอดศิลปิน T-Pop แห่งปีนะครับ B1 Dex ฮะ B2 นนทนนท์ B3 Bus B4 แบมแบม B5 Proxy นะครับ หมวด C ครับ สาขาสุดยอดศิลปินลูกทุ่งแห่งปี C1 ไลอันกาบบัณฑิตครับ C2 ก้านทองทุ่งเงิน C3 นันอานันต์อาศัยไพรพนาครับ C4 เมธิชาเทศขำ C5 ต้นข้าวสุปรียาครับ และหมวด D ฮะ สาขาสุดยอดอินฟลูเอนเซอร์แห่งปีครับ D1 ครับ โจ๊กไอศครีม D2 นินิวคริสติน่าแซ่แต้ D3 เบียร์ใบหยก D4 แฝดโซโมเน่และ D5 มอสมัดจุกครับ
สาขา E นะคะ สาขาสุดยอดนักกีฬาแห่งปีค่ะ E1 กุลวุฒิวิทิตสาร E2 กสิดิตสำเร็จ E3 โมฮัมหมัด อุสมานมูซา E4 ทัดดาวนึกแจ้ง E5 อาทยาธิติกุลนะคะ หมวด F ค่ะ สาขาสุดยอดแบรนด์สินค้าไทยแห่งปี F1 ขาวละออเภสัช F2 เด็กสมบูรณ์ F3 Pico Alive F4 โอตานิ F5 ไอยราค่ะ G ค่ะ สาขาสุดยอดสถานที่ท่องเที่ยวแห่งปีนะคะ G1 เกาะลีเป๊ะ G2 สะพานข้ามแม่น้ำแคว G3 สวนสัตว์ศรีอยุธยาไลออนปาร์ค G4 วัดเจดีย์ไอ้ไข่ G5 วัดพระธาตุพนมนะคะ H ค่ะ สาขาสุดยอดหน่วยงานภาครัฐแห่งปี H1 การประปาส่วนภูมิภาค H2 กรมที่ดิน H3 กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง H4 ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร H5 ธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะ
โหวตผ่านครับแอปพลิเคชันนะครับพร้อมโพสต์นะครับ ครั้งละ 6 บาทฮะโหวตฟรีวันละ 1 ครั้งนะครับ เริ่มโหวตตั้งแต่วันนี้ครับ จนถึงวันที่ 25 มกราคม 2519 นะครับ และเพื่อเป็นการขอบคุณทุกเสียงโหวตครับ เรามีกิจกรรมพิเศษตลอดการเปิดโหวตนะครับ มีการแจกทองคำให้แก่ Top Spender 2 ลำดับแรกที่โหวตมากที่สุดในแต่ละสาขาทุกสัปดาห์ฮะและแจกหนักครับในช่วงสัปดาห์สุดท้ายก่อนปิดโหวตทองคำมูลค่ารวม 2 ล้านบาทครับ
คุณผู้ชมคะรักใครชอบใครโหวตด่วนเลยค่ะ เพราะทุกเสียงโหวตของคุณจะการันตีคุณค่าของทุกรางวัลนะคะ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเฟ้นหาที่สุดแห่งปีไปด้วยกันกับเรา ดูรายละเอียดและกิจกรรมเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thailandtopvote.mcot.net ค่ะ
รีบโหวตกันเลยนะครับ
ค่ะ
เวลาหมดแล้ว
ใช่ขอบคุณเสื้อผ้านิดนึงก่อนนะคะ 8 Studio ค่ะ
พบกันวันจันทร์เลยนะฮะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ